การตั้งค่าควบคุมเมาส์ในโปรแกรม Autocad นะครับ คือการใช้เมาส์เนี่ย ปกติโปรแกรมที่เปิดมานะครับ จะเซตค่าไว้เป็นค่ามาตรฐานนะครับ สำหรับผู้ใช้งานบางคนเนี่ย ต้องการค่าที่ตัวเองตั้งไว้เองนะครับ ก็สามารถเข้าไปเปลี่ยนแปลงค่าตรงนั้นได้ นะครับ โดยการที่เข้าไปเลือกที่คำสั่งนะครับ menu bar Tool นะครับ แล้วก็ไปที่ Option นะฮะ ก็จะมีวิธีการตั้งค่าโดยการเข้าไปเซตที่นะครับ User Preference นะครับ รายละเอียดตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของการตั้งค่าปุ่มนะครับ ว่า เราจะให้การคลิกเป็นแบบไหนนะครับ วิธีการเลือก เลือกแบบไหนนะครับ ปุ่มคลิกขวา จะได้อะไรนะครับ ปุ่มคลิกซ้ายจะได้อะไรนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการเซตค่าของปุ่มนะครับ ดับเบิลคลิกเป็นยังไงนะครับ หรือ เมื่อเราได้ค่าตรงนี้แล้วนะครับ เราจะไปตั้งค่าที่มันแสดงผลนะครับ selection นะฮะ ก็เป็นเรื่องของขนาดของเมาส์ ในรูปแบบของการใช้ ที่หน้าจอนะครับ อย่างเช่น Pick Box Size นะครับ ขนาดของ selection นะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่าจะเปลี่ยนแปลงยังไงนะครับ Pick Box Size นะครับ Grip Size อ่าอันนี้ก็จะขนาดใหญ่ขึ้นเล็กลง เปลี่ยนสีได้นะครับ นี่ครับใหญ่นะฮะ อันนี้ใหญ่ขึ้นนะเอาใหญ่ๆเลยนะครับ ลองดูนะครับ อันแรกก่อน เห็นไหมครับ สี่เหลี่ยมที่ cross hair ใหญ่ขึ้นนะฮะ เห็นไหมครับ จุดสีน้ำเงินก็ใหญ่ขึ้นด้วย เห็นไหมฮะ เราเข้าไปแก้ใหม่นะครับ Tool นะครับ Option ลดค่า Grip Size นะครับลง Pick Box Size ลดลงนะครับ โอเค เห็นไหมฮะ เล็กลงนะครับ เล็กลงนะฮะ Option นะครับไปดู Display นะครับ Display ก็อีกตัวหนึ่งนะฮะ Crosshair Size นะครับ อันแรกตั้งไว้ที่ห้านะครับเดิมๆมา นี่ลองสักห้าสิบนะลองดูห้าสิบนะครับ เห็นไหมฮะ Crosshair ใหญ่ไหมครับ ตัว เครื่องหมายบวกใหญ่เบิ่มเลยนะครับ เพราะฉะนั้นบางคนเนี่ยชอบถนัดเขียน Crosshair ใหญ่ๆอย่างนี้นะครับ บางคนก็ถนัดเขียนอันเล็กๆพอดีพอดีนะครับ ก็เลือกเอาในค่าที่เราต้องการนะครับ อันนี้ขอเซตไว้ที่ ค่าเดิมแล้วกันนะครับห้า พิมพ์ห้าได้เลยนะครับ โอเคนะฮะ ก็ดูปกติเหมือนเดิมแล้วนะครับ